สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาถึงชาวราศีกันนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 17 กันยาจนถึง 16 ตุลา ว่าในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้พบเจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ความรักและสุขภาพของคุณนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานของชาวราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณก็จะได้ทำงานเก่าๆที่คุณเคยทำมาแล้วนะ แต่งานนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่ ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นการงานของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีพอประมาณค่ะ ยังไม่ดีถึงที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีกันในเดือน มิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่า มีรายได้เข้ามาใหม่ๆ มีเงินเพิ่มเข้ามา แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่ควรเท่าที่เราหวังไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นงานเก่าที่เราเคยเดียวกันเอาไว้ ในราคาเดิมไม่มีการเพิ่มเติมราคานะคะ ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร นิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันในช่วงนี้ถือว่ามีคนมาสนใจเยอะแยะมากมาย เนาะ แต่ก็ดีๆนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึง เพราะว่าเราจะเผลอใจไปกับคนอื่นค่อนข้างเยอะเนาะ ให้ระมัดระวัง เพราะว่ามันก็จะมีการใช้จ่าย อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าการเงินของเรายังไม่โฟลว์เท่าไหร่ เพราะว่างานการที่เราได้รับมันก็ยังเป็นเงินก้อนเดิม งานเดิมที่เขายังจ่ายให้เราไม่หมด เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องความรักนะคะ อย่าเพิ่งไปตกหลุมรักใครง่ายๆค่ะ ไม่งั้นเราจะต้องจ่ายเงินค่อนข้างเยอะเนาะ ต่อไปเรื่องสุขภาพของชาวราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอย่างไร ถือว่ายังโชคดีอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ยังถือว่ายังไปได้ดีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการดูแลสุขภาพ แต่ถึงแม้ว่าสุขภาพเราจะยังดีอยู่ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอนะคะ อย่าใช้งานของร่างกายของเราหนักมากมายนักค่ะ ต่อไปถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภของชาวราศีกันในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ก็มีความหวังค่อนข้างสูงนะคะ อยากได้อะไรไปขอพญานาคค่ะ ลองดูสิคะว่า เอ๊ะ เป็นเลขทะเบียนรถของเราหรือเปล่า แต่ต้องเป็นรถสีดำนะคะ ว่าเราจะมีโชคตรงนี้หรือไม่นะคะ อย่างที่บอกไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น คำทำนายจะถูก จะดี จะแย่แค่ไหนอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราบอกว่าทุกอย่างของคุณดีหมด แต่ถ้าคุณมีกรรมปัจจุบัน สิ่งนั้นก็จะไม่ดีไปตามที่ทำนาย แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ดีคำทำนายนี้ไม่ดีแล้ว แต่ว่าคุณทำกรรมปัจจุบันที่ดี เช่นดูแลพ่อแม่อย่างดี หรือว่าทำบุญทำทาน มีจิตใจดีคิดบวก สิ่งนั้นก็จะทำให้คำทำนายนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ